ไม่เคยคิดไม่ดีกับโมด ถึงผมจะ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ผมจะมองตรงไหนผมว่า อะไรที่เพื่อนผม มีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนผมก็จะคอยบอกเพื่อนตลอด ผมว่ารู้ว่าเพื่อนผมเป็นยังไงยังไงเขาคือเพื่อนผม
เรา
ได้
แทบจะไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วครับเราหวังดีด้วยกันตลอดถึงแม้จะแบบว่าจะมีเรื่องอะไรเคืองกันเล็กน้อยมันเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีผลกับความรู้สึกของเราสองคนเท่าไหร่ ถ้าเกิดมาเจอกันเมื่อไหร่มันเหมือนเดิมโดยอัตโนมัติ เรื่องเงินเรื่องทองไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีไม่เคยไม่เคยมาแตะต้องกันเรารู้ว่าเพื่อนรักจริงๆก็จะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวข้องแน่นอนเราจะไม่ไม่ไม่ไปก้าวก่ายเรื่องเงินทองเรื่องครอบครัวทุกอย่าง
แล้วแล้วแล้วพูดได้เลยนะ คือมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาเข้าเรื่องเพื่อนแท้มีอยู่จริงจริงต่างๆนะจริงแล้วผมว่าเพื่อนแท้มีจริงมันมีอยู่แล้วแต่ เรื่องสำหรับเพื่อนของผมสองคนอ่ะ มันใจไม่ต้องพูดผมก็เลยอยากบอกทุกคนว่า คุณนะถ้ามีเพื่อนแท้ที่ดีอ่ะ อย่าทิ้งกัน
อ่า
ฝากผลงานเพลงอีกรอบนึงมา
ฝากด้วยนะครับเพลงใหม่ผม นะครับก็ทางที่มาทำเพลงนี้ได้ก็เพราะเพื่อนผมนี่แหละ
อ่า
เพื่อนแท้มีอยู่จริงฝากด้วยทุกคนถ้าจะมีความรักจะมีอะไรก็แต่ ลองคิดดูว่าเพื่อนเราเขาเห็นเราอยู่ว่าคนนี้มันใช่หรือไม่ใช่ถ้าเขาเตือนฟังด้วยผมว่าเลยว่าเพื่อนยังไงครับ หวังดีกับเพื่อนเราตลอดใช่ใช่
เพื่อนแท้ไม่อยู่จริงแฟนเป็นเพื่อนก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับได้หมดครับ
อืมใช่ ครับ
และมีอยู่จริงไม่ว่าจะห่างกันขนาดไหนกลับมาก็เหมือนเดิม
ฮะใช่ ใช่ เพราะยังไง
มาบ๊ายบาย
เวลาคุณถูกทิ้งอ่ะ ใครดูแลคุณก็เพื่อนคุณนั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละครับ
ผู้หญิงคนเดียวมึงให้เขาทำลายชีวิต โบราณว่าไว้ผู้หญิงไม่ไรจะไปผู้สา จะไปเสียน้ำตา